เจ้า สบายดีพี่น้องป้องปายทางใกล้ทางไกลเนาะ อยู่ <coughs> ในนี้ก็คือว่า แม่หมอก็บ่ได้ถ่ายคลิปมาสองมื้อแล้ว เพราะว่าแม่หมอบ่ค่อยสบายปานใดก็เลยพักผ่อนสองมื้อสามมื้อนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึ่งอีกที่แม่หมอได้มามีแฮงขึ้นอีก ก็เคยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีก ในมื้อที่แม่หมอถ่ายในการหยิบพาขวัญในการเสริมดวงให้พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็คือครบรอบ 3 มื้อ แล้วแม่หมอก็เลยให้แม่ลงขึ้นไปม้างขันของพี่น้องมาเสริมแหละ ครบ 3 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อเช้านี้แม่หมอตื่นมาก็มีพี่น้องโทรมาหลายคนอยู่ว่า สิเข้ามาเด้อแม่หมอว่าซั่น สิเข้ามาเบิ่งดวงเป็นจั่งใด เซาแล้วบ่เพิ่นว่า แม่หมอก็ขอมกขอบใจนำลูกเผิ้งลูกเทียนเนาะ ที่ยังเป็นห่วงแม่หมอ ยังถามข่าวถามคาวว่าเป็นจั่งใด ช่วงเซาแล้วบ่ แม่หมอก็มีกำลังใจขึ้นแน่ ที่ได้ยินลูกหลานถามข่าวคาวเนาะ ในมื้อนี้ก็แม่หมอสิได้เว้ากับ <coughs> พี่น้องหลายเรื่องอยู่ แต่ว่าแม่หมอก็สิขอทยอยเว้าไปละอันหลายเทื่อละน้อยพี่น้อง เพราะว่ามัน อันผัวกับเพิ่นบ่อยู่ มื้อนี้เพิ่นไปการเพิ่น แล้วก็เลยบ่มีผู้จับกล้องให้ก็แม่นพี่น้อง ก็เลยเป็นเจ้ามือเองสำหรับมื้อนี้ มื้อนี้ก็หาก็มีพี่น้องเข้ามาขันหนึ่ง หาเข้ามาขันหนึ่ง เพิ่นก็ดีเข้ามาส่องเบิ่งดวง พี่น้องใกล้นี่แหละ บ่ได้มาทางไกลดอก มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศอยากครึ้มพี่น้อง ฝนอยากตก เพิ่นว่าข่าวพยากรณ์อากาศว่าเพิ่นว่าฝนตกมื้อนี้เพิ่นว่า ก็เลยเห็นมาแล้วแต่เช้านี่พู้น ตอนนี้พี่น้องกำลังเข้ามาเด้อ สิเป็นพี่น้องทางใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังเดินทางมาฮอด
อยู่ไส นะ มันเต้นลงไปเลยค่ะ ไล่คุบแล้วก็บ่ทัน ไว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  ไว ออกมาเต้นลงมา ดำ
พี่น้องมาจากทางนาคำนาพวกนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นเดินทางมาเมียและลูกเพิ่นมื้อนี้ เดินทางมาส่องดวงส่องชะตานี่แหละ แม่หมอก็ถามเพิ่นว่าพี่น้องทางใด เพิ่นว่าพี่น้องทางนาพวกนาคำนี่แล้ว กันแล้วก็แม่หมอจั่งสิถามเพิ่นว่ามาเบิ่งดวงเพื่อหยังเนาะ โดยแล้วมีพี่น้องทางทาโพทาโพบ่นี่ แต่ว่าถามพี่น้องมาได้นี่พี่น้องทางใดแม่นบ่ทาโพบ่เขาว่าบ่แม่น <laughs> เออ
เออส่งมาบ้านนี้แหละ
แต่ว่าอัน ถามลูกหลานชุเจ้ามาใช้สลอยนี่นะเฮามาในบรรณคำนี่มันว่าเอ้าคนละลงดอกเขาว่าชุเจ้าเป็นพี่น้องทางทาโพว่ะแต่ว่าถามนะ บ่ได้ขึ้นเทิงตั้งแต่มาแต่พาอันสายติ่งแล้วก็บ่ได้ขึ้นเทิง
อ๋อ
เออเด้พูนจานนุจานทางหลังพุ่น
มากินหูเอามาในเจ๊
กินหูเลยวะ
วานนี่ก็เมื่อยจักเป็นอีหยังเมื่อยแท้เมื่อยมาวานนี่จนหูดับตับไหม้
เปิดห้างขายเปิ้ลเลยเนาะมามื้อนี้
เออ
ไปมื้อใดวะไปเลยอีแม่วะ
น่ายา จะโดสบายขนมนั่นน่ะ
นี่ขนมเนี่ย
เอาขนมมาน่ะกว่าอีร้อยเจ้าโตกไปก็ดีอีแม่ว่าเออไปเฮาสิเอามาให้ดอกว่ะ
ยาบ่เห็น
เออไผมาก็ถามเด้
เห็นว่านม ใช้นมนะลูก
ใช้ขนมด้วยลูก
ไผมาก็ใช้ขนมน่ะแม่คือบ่เอามาให้แน่เพราะว่า
นะนมหอยอยู่
คันแม่นว่าเฮ็ดทางลัดนี้เลยคือสิง่ายอยู่เนาะแม่น
มันก็ใกล้ มันโง่เด้มันบ่แม่นดินตัวเองมันก็โง่ไปตามทาง
แม่นนั่นแหละ
เห็นนมบ่
บ่เห็นนมซ้ำ
นางสิกินบ่นมนะไปเอาไว้
พูนลูกพูนพูนขนมพูน
มาทางไหนมาทางนี้ลูก
พูนตาเพิ่นเร็วฮะ
เอาบ่
บ่เห็นหุ่งบ่ลูก ฮะ
ตื่นนอน
กำลังตื่นนอน
อมแล้ว
เออ กำลังตื่นนอนแล้วบ่เห็นหุ่งคักบ่
เร็วๆลูก นมอมนี่
อยากได้อีกแล้วขนมอมนะ ไผมากกับขนมอมไผมากกับขนมอมเด็กน้อยนะ
แม่นนั่นแหละ
เอาบ่ เอาว่าตะวันนี้เอาว่านี้
แข็งแห้งปึงปังแล้วหมอ
อืม
ก็พอไปได้อยู่
เอาว่านี้นะ
ว่าสิมาบูชาสุเดินก่อนว่าไปปะผ่าตัดเลยบ่ได้มาเด้อ
เออ ไปผ่าตัดเสร็จที่เกือบแล้วบ่พี่น้องมาทันที่ชื่อได้มื้อน่ะนะคันคารถตัวเองน่ะไปบ่ได้ มันต่ำมื้อฝนตกลิ้นแห้งๆมื้อนั่นน่ะ
อืม
มาพอดีเอื้อยน้องมาแลไปแม่ไปเขาสิพาไปเขาว่าไปก็พอดีเขาก็ไปส่งด้วยแล้วเขาก็พา
อยู่สวรรค์บ่แม่นอยู่สวรรค์
บ่แล้วพระทหารตะกี้ว่าอยากไปสวรรค์แล้วเขาอย่ามันแตกก่อน
เออ
แต่เขาไปในปากซองนี้ก็เลยว่าพาในปากซอง
อืม คันแม่นว่าอัน ได้มาหาเล่าไว้เยอะ <laughs> ลองหาไม้พุ่นนะ
เออหางไม้มีบ่ลอย
อืม
น่ะ
มีอยู่
นั่นอีหยังพระงิ้ว
ใหญ่นี้บอกใหญ่
พระไม่งิ้วเพิ่นว่านะ
พระไม้งิ้วเพิ่นว่าน่ะดีก็ดีแท้ๆเพิ่นว่าน่ะผลกินนะ
พามางีบกินบ่ โอ้ยไปสิอยากปาดคันเว้าใส่เนาะ
เออแม่
ปล่อยเซอ
ก็ว่านั่นแหละก็ยังบ่ได้ลองกินเบิ่งจักเทื่อ
ของแน่ว่าไหวไหว บ่แม่นสิว่าลายมือลายเว
นั่งอยู่ดีๆนี่ได้ลอยนั่งอยู่ดีๆก็เป็นโลด
นั่นแล้วจังว่านะ ผัดบ่จักจนได้สองสามมื้อแล้วจังได้เห็น อ้าวบ่ได้เข้าลิ้นเฟซนะ
แต่ว่าอัน อันหมู่ก็ว่าพาวแต่ไปอยากปาด
จังได๋เฮาก็บ่เคยลองจักเทื่อมีแต่หมอเพิ่นว่าว่าดีเฮาก็ยังบ่เคยเฮ็ดลองบ่จักเทื่อไปก็บ่เจ็บ
หมอเพิ่นว่าว่าโอ๊ย ซ้ำปิดทิมเพิ่นว่าน่ะ
เพิ่นว่าบ่
แม่น
จื้อไว้ภาคนี้บ่ลอย
แม่นพระมี
แม่น
มีแหละภาคนี้เนาะแม่เนาะ
พระยิ้มในช้ายของเฉลิมมันขบักหอดทางโต๊ะมันเบิดพอแห้ง
โอ้ย
พระมันใบมันก็ดีดีน้ำดีน้ำไส้เพิ่นเว้าน่ะ
เออ อาๆ
ต้มกินใบมันน่ะ
มันบ่มีต้นเดียวตั้งแต่ปีแรกนี่ขบัก
อืมๆ
สิเตะแล้วก็ดีบ่คนว่า
เจ็บก็กินน่ะดี
เจ็บเออเดือนที่มาพุ่นแล้ว
เดือนที่สองแล้วเนาะ
ดวงบ่ดีฮะการเงินบ่ดี
อืมเงินบ่อยากเข้าปานใด
เอาก็ว่าบ่เป็นนะ
เออบ่เป็นหยังลูกเอา
มาเถอะจ้า
เอาโดยเจ้าก็ให้อยู่ดีมีแรงเด้อลอยเด้อหาเงินหาคำให้ขึ้นให้เกินเจ้าก็ดี สาธุโดยสาธุ ลูกหลานผูกแขนหับจับแขนเอา ให้อยู่เย็นเป็นสุข
กินก็กินกันไหมนะ
ให้เชิญจ่ายค่าขนม ค่าขนม
ค่าขนมบ่เออๆ
แล้วดูนะครับนี่นะ
จ้า
อัน
จ่ายแล้วไปหามา
ตัวนี้นะอันเท่าไหร่
ๆตัวใดร้อยตัวข้าวโพดอันนี้ 1,000กีบลูก
แม่น นี่กับน้องกัน
เออกับขนมฮ้อนเมื่อกี้นี้
เออ
พอดี2,000
ตัวนั้นจ่ายแล้ว
ของเฮา
นี่เด้
สามสองถุงสามถุง ถุง2,000บ่
เออถุง 2,000
ขนมตะวันนะ
ส่ง 2,000
เออ จ้าๆเอาขอบใจขอบใจร้อย
เราไม่เกาฉี่อยู่พี่ก็มีแต่ว่าเนาะ
มีร้อยมี
ทำมารอบต้นก็ว่า มันจะอึดอยู่บ้าน
อึดแน่และอีแม่ละปลูกเด้อันนี้ละก็หว่านอยู่ได้ละหว่านไว้อยู่
ไปเลย
เจ้าก็มกขอบใจหลายๆเด้อนางเด้อให้เจ้าอยู่ดีมีแรงเจ้าก็ดีเด้อลูกเด้อหาเงินหาคำก็ให้ขึ้นไม่เกินได้
มาใส่เกลือมาใส่เกลือ
บ่ให้ถิ่มบ่ให้ปะกันนะลูกเด้อ สาธุจ้า
อย่าให้แม่ผูกอื่นให้อยู่
เอาผูกก็ผูกลูก
พ่อจะดีมีเอง
โอ้ยขอมกขอบใจหลายๆเด้อนางเด้อให้เจ้าสร้างลูกปลูกขึ้นเด้อเฮือนชานบ้านช่องก็ให้เจ้าได้รถรางพาหนะก็ให้เจ้าอุดมสมบูรณ์ สาธุจ้า
อันกุ้งละลงมาใหญ่แล้ว
เราเริ่มมา
จะซ้ำแคนเลยได้ซ้ำกิ้วแคนเลย
โดย
กุ้งหรือบ่
อันว่าบ่เป็นเด้อเฮาก็ได้
โดยอาสาธุเด้อนางเอ้ยให้เจ้ามั่งมีสีสุขเด้อเจ้าก็เด้อหาเงินหาคำก็ให้ขึ้นให้เกิน
อยู่ดีมีแห้งเลย
บ่เคยเลี้ยงจักเทื่อแล้ว
ให้สร้างลูกปลุกขึ้นเด้ออายุมั่นขวัญยืนคือกันโดยโดยโดยอา
สา
เจ้าเอามาขายขึ้นทงป่าเด้
สาธุ
กุ้งนั้นกุ้งใหญ่เลยกุ้งทางกุ้งไล่ๆนะ
มีคนพูดเอาไป
อันขน้อยขอผูกแขนหับจับแขนเอาลูกหลานเนาะพี่น้องเนาะ สาธุสาธุสาธุกันนะพระบิดาผู้เอ่ยวันนี้ลูกก็ผูกแขนหับจับแขนเอาลูกหลานเข้ามาพระปักปงเพิ่นมาผูกแขนหับจับแขนเอาขน้อย
เลี้ยงหึงหรือบ่แม่ เลี้ยงแต่หึงบ่
ว่างนี่นะว่างกระดำ
ขอพระบิดาเจ้าจงอวยพรลูกหลานให้มั่งมีสีสุขขอพระบิดา
นะ
ใหญ่ไว้เนาะ
เจ้าจงประทานเงินประทานคำโชคลาภลูก
ใหญ่จัง
ใหญ่ไว้เนาะแต่ว่าบางที
หลาน ให้หลั่งไหลเข้ามาเงินไหลนองทองไหลมาให้เจ้าสุขกายสบายใจเด้อนางเด้อให้เจ้าใหญ่ให้เจ้าสูง
ได้ปีหนึ่งว่าจะซ้ำวงแคนผู้ใด
ตัวนี้
ให้เจ้าเป็นตัวดีให้เจ้าเป็นตัวดังสร้างหยังเฮ็ดหยังใดเจ้าขึ้นเจ้าเกินแล้วขอให้เจ้ามีอายุมั่นขวัญยืนขวัญ
น้องนั้นก็ มีคือกันเนาะ น้องลุ้นแห่งใหญ่
มันหักบ่ลายมัน
ยืนเด้อนางเด้อ ให้ผูกบ่ลูก
กุ้งหรือบ่
สาธุสาธุสาธุการในพระบิดาพระเอ้ยในวันนี้ลูกก็ผูกกันหับจะเป็นเอาลูกหลานลูกหลานเพิ่นเข้ามาหาพระพักของพงในวันนี้ลูกก็ภาวนาอธิษฐานมอบชีวิตอินทรีย์มอบการงานมอบการเงินมอบครอบครัวเฮือนซานของหญิงคนนี้ไว้กับเทพเทวดาพระ
ถุง 50 บาท อันนั้นบ่ดูผู้แขก
ที่ว่าเลยแท่งได้
สงฆ์แก้วตาทิพย์เปิงแยงเลี้ยงเกลือเขาให้เขาอุดมสมบูรณ์ให้เขาหังให้เขามี
นั่น
ให้เขาสง่าราศีเด้อพ่อเด้ออย่าถิ่มอย่าปาเขาสุขกายสบายใจเด้อนางเด้อให้เจ้าสั่งลูกผู้ขึ้นให้อยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนขวัญยืน
ลานก็บ่ตีแจกโชว์เอาตัวที่เอาที่ลูกไว้ว่า
สาธุสาธุสาธุการในพระบิดาพระเอ้ยในวันนี้ลูกก็ผูกเข็นหับจับเข็นเอาหน้าเพิ่นก็มาเข้ามาหาพระพักของผงวันนี้เพิ่นมาผูกเข็นหับจับเข็นเอาขน้อยขน้อยขอผูกเข็นหับจับเข็นเอาคืน
เอาครูไม่เบิด
ขออย่ามีคำว่าแพ้อย่าเพื่อนกันให้สั่งลูกผู้ขึ้นขอบุญบารมีของขน้อยนำหน้าพาทางพวกเพิ่นให้พวกเพิ่นสั่งลูกผู้ขึ้นหาเงินนะคะไม่ขึ้นให้เกินบ่อยเสาบ่อยมองบ่อยของบ่อยคัด
ยังอ๋อ
ครอบครัวเฮือนซานก็ให้กลับให้เต่ามาหากันมาหักมาหอมถนอมกันเด้อบ่ให้ตบลังลีบ่ให้ตีลังชงนับแต่มีเวลานี้ให้เจ้าอายุมั่นขวัญยืนขวัญยืนเอาสาธุจ้าจ้าจ้า
โอ้ยมันแบบบ่พอค่าไอ้นางเอ้ยมันบ่ลงลายโล
ส่งสู่ก็ได้แล้วโลนึงนะ
มันยัง
คือว่าพี่น้องเพิ่นได้มาผูกแขนหับจับแขนเอา น้อยเนาะ ก็ขอมกขอบใจพี่น้องหลายๆ
โอ้ยมัน
ให้ลูกหลานมั่งมีสีสุขให้สร้างลูกปลูกขึ้นให้ร่ำให้รวยพี่น้องเอ้ย
ได้ลานเยอะกันยังว่าพอแล้วลูกพอแล้วไว้กิน ไว้เฮ้ยคนละเช้าอะไรมากคนนะ
แม่หมอก็ได้มีคำ อวยพรพี่น้องคือว่าฝ่ายผู้แค้นเพิ่นก็ได้ผูก กลับมาหาแม่หมอ แม่หมอก็ขอมกขอบใจเพิ่นหลายๆสำหรับมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็ แม่หมอก็ได้เว้ากับลูกหลานเนาะลูกหลานเพิ่นเข้ามา เพิ่นก็เลยมาขอผูกแขนหับจับแขนเอาแม่หมอ ที่แม่หมอไปผ่าตัดมาเพิ่นก็มาให้กำลังใจพี่น้องเอ้ย ก็แม่หมอก็ ขอ มกขอบใจนำลูกนำหลานหลายๆเนาะที่เพิ่นยังให้กำลังใจแม่หมออยู่ ที่แม่หมอถือ ในที่ว่าพยาธิเบียดเบียนแม่หมอนี่แหละ สำหรับวันนี้ก็คือพี่น้องทางท่าโพนั่นแหละเพิ่นมา ขอให้กำลังใจกับแม่นมาส่องดวงกับแม่นพี่น้องเอ้ย แล้วมีเพิ่นก็ได้ผูกแขนแม่หมอเป็นกำลังใจพี่น้องเอ้ยเป็นการทำลาบาสีหรือว่าความเชื่อถือพี่น้องความเชื่อถือที่ เพิ่นได้เชื่อถือกับแม่นหรือว่าแม่หมอก็ ขอมกขอบใจ ลูกหลานเนาะ ขอให้พวกเพิ่นมั่งมีเนาะสร้างลูกปลุกขึ้นในและเฮ็ดหยังทำหยังก็ดีให้เพิ่นสลุก สุขกายสบายใจสร้างลูกปลุกขึ้นเงินไหลนองทองไหลมา สำหรับมื้อนี้ก็ แม่หมอก็สิได้ขอ อวยพรพี่น้องเนาะเป็นทางไกลหรือทางไกล เพิ่นสิมาหรือเพิ่นสิไปก็ตามก็ให้ตลอดปลอดภัยเบิดทุกผู้ทุกคนเดินทางให้ตลอดปลอดภัยให้ใหญ่ให้กว้างให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นแล้วในมื้อนี้เวลานี้แหละลูก ที่ลูกหลานเข้ามาหาแม่หมอก็ดีสำหรับมื้อนี้ก็แม่หมอก็ขอฝากเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่หมอแน่ เพราะว่าแม่หมอก็ อยากได้กำลังใจจากพี่น้องหรือว่าชาว FC จะเป็นพี่น้องทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะชาวต่างชาติใกล้ไกลเป็นเมืองนอกหรือเมืองนาก็ตามเนาะแม่หมอขอฝากในเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่หมอแน่สำหรับมื้อนี้ก็แม่หมอก็ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะขอมกขอบใจหลายๆเจ้าสบายดีเด้อ